ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เกี่ยวกับการคนที่ตั้งครรภ์เกี่ยวกับคนที่กำลังท้องอยู่ในตอนนี้นะครับ มีสิบวิธีการวางแผนสำหรับคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าสำหรับคนที่ท้องวันนี้เราเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกเราเพิ่งจะเริ่มต้นกำลังจะตั้งครรภ์ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยตั้งครรภ์เลยไม่เคยเลี้ยงลูกเลยและเราต้องเตรียมวางแผนยังไงสิบข้อนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับไม่มากก็น้อยสำหรับหลายๆคนนะครับ เริ่มต้นข้อที่หนึ่งนะครับ เราอ่ะเราเป็นพ่อของลูกเราควรพาแฟนเราไปพบไปพบหมอหรือว่าไปพบแพทย์ต่างๆเพื่อฝากครรภ์โดยเร็วนะครับ ในเมื่อเรารู้ว่าเรากำลังตั้งครรภ์ควรรับการฝากครรภ์ทันทีในเมื่อเรารู้ว่าเราท้องเพื่อให้แพทย์เพื่อให้หมอประเมินสุขภาพและให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับแฟนเราหมอจะให้คำแนะนำหลายๆอย่างหมอจะให้คำแนะนำบ้างแล้วหมอจะบอกวิธีดูแลสุขภาพยังไงต่อจากนี้ไปเราจะเป็นพ่อของลูกเราจะเป็นแม่ของลูกและเราจะมีทารกอยู่ในท้องและเริ่มต้นแล้วเราต้องเตรียมยังไงนะครับหมอจะแนะนำให้เรานะครับข้อที่สองเราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เน้นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนเอ่ยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆกรดอะไรต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราซึ่งช่วยป้องกันความผิดปกติของทารกในท้องพอเรากินโปรตีนกินอาหารที่มีประโยชน์มันก็จะป้องกันเรื่องการผิดปกติของเด็กในท้องในแฟนเรานะครับเพราะว่าเราไม่รู้หลายๆคนก็จะกินชุรุ่ยชุร่ายปกติในเมื่อเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์แล้วเราต้องกินอาหารที่เน้นให้มันมีประโยชน์นะครับทอดเรื่องทอดทอดเรื่องของมันของทอดก็ถ้าผมแนะนำให้ให้งดก่อนนะครับผมไม่อยากให้ไปรับประทานของมันของทอดเยอะกินโปรตีนอะไรไปอาหารที่มีประโยชน์ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ตั้งครรภ์ถึงรู้ว่าตั้งครรภ์อันดับที่สามนะครับเริ่มทานวิตามินสำหรับคนท้องเพราะมันจะมีวิตามินสำหรับคนท้องโดยเฉพาะวิตามินบำรุงครรภ์วิตามินบำรุงสำหรับคนที่ท้องสำหรับบำรุงทารกเรานะครับมีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาของทารกในท้องเราอะในการพัฒนาในการบำรุงทารกในท้องมันจะมีวิตามินเราก็ควรไปซื้อมารับประทานไม่งั้นก็ไปพบแพทย์ขอคำแนะนำจากแพทย์ว่าต้องควรทานอะไรวิตามินแบบไหนนะครับก็อย่าปล่อยเป็น เรื่องปกติไปเนี่ยก็สำคัญนะครับ สำคัญมากพอสมควรนะครับ สี่ ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ถ้าเรารู้ว่าเราท้องเราจะไปออกกำลังกายหนัก การออกกำลังกายสำหรับคนท้องนะครับ ออกกำลังกายเบาๆ อย่างเช่นเดินเอ่ย โยคะเอ่ย สำหรับคนท้องช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงดีนะครับ มัน มันไม่ได้แข็งแรงดีอย่างเดียว ทารกในท้องก็จะแข็งแรงไปด้วย ที่สำคัญเราจะได้เตรียมพร้อมสำหรับการคลอดนะครับ ออกกำลังกายเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดไปด้วย มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ท้องนะครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ผ่านไปแล้ว ข้อที่ห้า วางแผนการเงินสำคัญนะครับ วันนี้เราจะไปโรงพยาบาลไหน เราควรวางแผนไว้แล้ว จะไปคลอดที่ไหน และค่าคลอดมันเท่าไหร่ เตรียมพร้อมสำหรับค่าคลอด วันนี้เราต้องควรหามาไว้ อย่าเพิ่งใกล้คลอดค่อยไปหาเตรียมพร้อมมันไม่ได้นะครับ เราต้องเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่วันนี้ เตรียมพร้อมวางแผนเรื่องการเงิน งบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายในการตั้งครรภ์เอ่ย สำหรับค่าใช้จ่ายในการตั้งครรภ์แล้วยังไม่พอสำหรับการคลอดบุตร ค่าใช้จ่ายในการคลอด แล้วก็มีค่าใช้จ่ายหลังคลอดอีก ไม่ได้แค่ช่วงตั้งครรภ์อย่างเดียว ไม่ได้ช่วงแค่คลอดอย่างเดียว ในการหลังคลอดมันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควร วันนี้คนที่ท้องควร ควรฟังไว้นะครับ ควรปรึกษาหรือว่าคนที่บ้านควรหาเงินไว้ หางบประมาณไว้ เตรียมพร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่เรื่องมันจะยุ่งยาก เพราะวันนี้เราเตรียมไว้มันก็ดีนะครับ หก เตรียมบ้านให้พร้อม ไม่ใช่ว่าจะซื้อบ้านหลังใหม่ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น การเตรียมบ้านให้พร้อมก็คือจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการเลี้ยงลูก การเลี้ยงเด็ก อุปกรณ์จำเป็นสำหรับการเลี้ยงเด็ก อย่างเช่นเป็นเตียงเด็กเอ่ย ที่นั่งเด็กเอ่ย หรือว่าเป็นผ้าอ้อม เสื้อผ้า แพมเพิร์ส ของเล่นเด็ก เราก็ต้องเตรียมไว้ ที่สำคัญนะครับ นม ผ้าอ้อม เสื้อผ้าเด็ก เราต้องเตรียมไว้ เตียงเด็กเนี่ยสำคัญที่สุด เราควรเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ เจ็ด ข้อที่เจ็ด เราควรเรียนรู้กับการตั้งครรภ์นะครับ เรียนรู้ศึกษาในการตั้งครรภ์ทำยังไง และการเลี้ยงบุตร การอ่านหนังสือหรือเปล่า เราก็อ่านหนังสือก็ได้ มันจะมีหนังสือสำหรับคนที่ยังไม่เคยเลี้ยงเด็ก ไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับ เข้าคอร์สการเรียนนะครับ การเตรียมคลอด และการดูแลทารก หรือว่าการดูแลลูก การเลี้ยงลูก เราต้องเลี้ยงยังไง เราต้องทำวิธีไหน เพราะว่าลูกเรามีปัญหามาทีหลัง เราจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก จะได้ไม่วิตกกังวลนะครับ เราควรเรียนรู้ไว้ การเรียนรู้ทุกวันนี้มัน เยอะไปหมดในช่อง TikTok ก็มีหลายๆหมอให้เกี่ยวกับความรู้เรื่องลูก เกี่ยวกับเรื่องดูแลทารก เกี่ยวกับ แม่หลังคลอด ดูแลตัวเองยังไง ก็ก่อนคลอดต้องเตรียมพร้อมยังไง มันก็มีหลายๆหมอที่ให้คอยแนะนำเรา เรียนรู้ใน ใน YouTube ก็มี นะครับ เรียนรู้ใน YouTube เราเรียนรู้ไว้ เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้ไว้มันก็ดีนะครับ ความรู้เราไม่เคยมี เราไม่เคยเลี้ยง เราไม่เคยทำ เราไม่เคยปฏิบัติ เราเรียนรู้ไว้ เราก็จะได้มีความรู้ไว้ เราจะได้ เราเอาง่ายๆ คือเราจะได้เก่งในการเลี้ยงลูก โดยที่ ปรึกษาคนอื่น บางคนเขาก็ไม่ได้ให้คำปรึกษาเราทั้งหมด นะครับ บางคนเขาก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น เราเนี่ยควร ควรเรียนรู้ไว้ตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่เราจะคลอดออกมาเนี่ยแหละครับ เราต้องเตรียมพร้อมไว้ อ่า ข้อที่เจ็ดแล้วนะครับ ข้อที่แปด การวางแผนลาคลอด การวางแผนลาคลอดยังไงเราที่ทำงานเราครับ เราทำงานอะไรอยู่ เราก็ปรึกษากับเจ้านาย ปรึกษากับนายจ้าง เกี่ยวกับสิทธิการลาคลอดเลย และวางแผนการทำงานหลังคลอด เราจะทำเมื่อไหร่ เราจะมาทำงานเมื่อไหร่ และการลางานเราก็ต้องเตรียมลางานไว้ ในการที่จะเข้ามาทำงาน เราก็ต้องคุยกันไว้กับเจ้านาย เราต้องคุยกันไว้ก่อนนะครับ เราต้องเตรียมพร้อมไว้ ในการลางานหรือว่าในการ ลาคลอด อ่า ข้อที่แปด แล้วข้อที่เก้า สร้างเครือข่ายสนับสนุนพูดคุยกับครอบครัวเราเอ่ย เป็นเพื่อนเอ่ย หรือว่ากลุ่มคนที่ท้องเหมือนกันเอ่ย เพื่อแลกเปลี่ยนความคิด แลกเปลี่ยนประสบการณ์ บางคนก็ให้คำ แนะนำเรา บางคนให้ความช่วยเหลือเรานะครับ สำหรับคนที่ ท้อง เรายังไม่เคยท้องเนาะ เราก็ปรึกษาคนที่เขาเคยท้อง เรายังไม่เคยเลี้ยงลูก เราก็ปรึกษาคนที่เขาเลี้ยงลูกไว้ เพราะว่าเราควรมีความรู้คล้ายๆเหมือนข้อที่เจ็ดแหละครับ เรียนรู้อ่ะ อันนี้เหมือนกัน เราแลกเปลี่ยนความคิดสำหรับคนที่ท้อง เผื่อเขาจะให้คำแนะนำเราให้ความช่วยเหลือเรายังไงนะครับ เราก็ปรึกษาเขาไว้ อ่า ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายนะครับ การดูแลสุขภาพจิต พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเครียด ถ้าสุขภาพจิตเราไม่ดี พักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้แม่ เครียด มีอาการเครียด และจะทำให้ลูกในท้องเครียดไปด้วย ไม่ได้ส่งผลเสียแค่เราคนเดียว ส่งผลเสียให้กับเด็กทารกในท้องไปด้วยนะครับ นะครับ อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วย และหากมีอาการซึมเศร้า หรือวิตกกังวลมากเกินไป ถ้ามันไม่มากก็ไม่เป็นไร ถ้ามันมากเกินไปเราควร ไปปรึกษาแพทย์ ควรไปพบแพทย์นะครับ ว่าเราจะได้ไม่ต้องเครียดมาก เราจะต้องไม่วิตกกังวลมาก เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลเสียกับทารกในท้องเรา ในการที่เรา มีเด็กสักคนหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก การวางแผนที่ดีในช่วงตั้งครรภ์จะช่วยให้เรามีประสบการณ์ การตั้งครรภ์ที่ราบรื่น และมีความพร้อมในการต้อนรับสมาชิกใหม่ของเราด้วย ที่เข้ามาในครอบครัวเรา ถ้าเราไม่มีความพร้อมในการวางแผนเลย ในการตั้งครรภ์เลย เราก็ไม่ไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรสักอย่าง เหมือนกันที่เราจะจัดงานแต่งสักงานเนาะ อยู่ดีๆ ยังไม่ได้จัดโต๊ะ ไม่ได้จัดเก้าอี้ อยู่ดีๆ แขกมาเต็มแล้ว มันจะยากเราเอง มันก็จะลำบากเรา มันจะผิดพลาดมาทีหลังนะครับ วันนี้เหมือนกันเราวางแผนไว้ มันจะผิดพลาดน้อย ถ้าเราวางแผนไว้ มันก็จะราบรื่น ในการที่เราเลี้ยงลูก ในการที่เราดูแลเด็ก ในการก่อนคลอด หลังคลอด อย่างที่ผมว่าครับ ในการต้อนรับสมาชิกใหม่ เด็กใหม่ ทารกลืมตาดูโลกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ ถ้าเรามีแล้วเราก็ควรเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นมีโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจ อย่างน้อยเด็กพร้อมจะเกิดแล้ว พร้อมจะลืมตาดูโลกแล้ว วันนี้เราควรเลี้ยงเขาไว้ เราควรรักษาเขาไว้เท่าชีวิตเรา ยังไงเราก็ต้องดูแลเขาเท่าชีวิต อย่าไปคิดจะเอาออก อย่าไปคิดว่ามันไม่สำคัญต่อชีวิตเรา ก็เหมือนกับการที่เราติดคุกอยู่ในห้องใต้ดิน แปดเก้าเดือน เราคิดว่าเราจะออกมาลืมตาดูโลกไหม ดูตะวันไหม ดูฟ้าอาทิตย์ไหม อยากดูดาวไหม อยากดูดวงจันทร์เหมือนคนอื่นเขาไหม อยากดูสิ่งรอบข้างเหมือนคนอื่นเขาไหม ก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กทารกครับ อยู่ในมุมมืดๆในท้อง แปดเก้าเดือนพร้อมจะคลอด แต่เรากลับไปทำร้ายเขา เขาไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลก ก็เหมือนเราอยู่ติดคุกอยู่ห้องใต้ดินวันเนี้ย อยู่ดีๆ คนไปปิดประตูทางออกและทางเข้า เอาดินทับไปหมดเลย เราออกไม่ได้ เราเสียชีวิต ความทรมานมันจะคล้ายๆกันกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นบาปกรรมมันหนักหนา เดี๋ยวคลิปอื่นผมจะมา มาพูดคุยเรื่องวิบากกรรมในการจะเอาลูกออก มันจะเป็นยังไงร้ายแรงขนาดไหนที่สำคัญทำมาหากินไม่ขึ้นมาอันดับหนึ่งครับ ผมลงแก้วรังสีสวัสดีครับ